เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถ5ประตูปี 2012 ครับ ขายถูกๆเลย 68,000 บาทเท่านั้นเองปี 2012 ครับกิ๊บกิ๊บ สภาพบางดีปียังใหม่อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆก็ยังใหม่ครับใช้ได้อีกยาวหน้าเดิมหลังเดิมบอดี้สวยภายในสวยงามมากครับแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดเบาะหนังทรงสปอร์ต ด้านท้ายสะอาดนะครับช่องเก็บของพับได้ครับเบาะพับได้พับเรียบปรับนอนได้สบายๆแอร์เย็นฉ่ำพร้อมใช้ครับเล่มเอกสารชุดโอนครบๆห้องเครื่องสวยสะอาดเช่นกัน ส่วนใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ